ไปไหนวะ
ตอนนี้รถเข็นไม่พอเสื้อผ้าที่ขายมาไม่หมดนะ
อ๋อไม่หมด
คาดว่าพรุ่งนี้เสื้อผ้าทั้งหมดที่เหลือวันนี้น่าจะขายได้พรุ่งนี้หมดเพราะว่าพรุ่งนี้เป็น วันสุดท้ายแล้วที่จะมาช่วยงานน้ำท่วมนะครับผม ยอดขายพวกวันนี้นะก็ ทั้งหมด3 สัปดาห์ที่ขายก็มีได้200,000 กว่าละพรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะได้อีกสัก100,000นะครับผม
อ่า เออ
ตอนนี้ไปเอารถเข็นเลย อย่าบอกว่าเหนื่อยมากผมอยู่เซ็นทรัลถึงตี 1ตี 2นะครับผม พ่อค้าแม่ค้าไปหมดแล้วก็คือแบบขโมยของได้สบายเลยส้มอะไรอย่างนี้หยิบมากินได้สบาย รถเข็นอยู่ไหนวะ อันนี้คือสไนทั้งหมดนะครับที่เราเอามาบริจาคนะครับผม ที่ผมชอบที่สุดก็เป็นลายตัวนี้สีฟ้านะฮะ สีฟ้าแบบ แจ่มมากเจอคันนึงแล้ว เราต้องรีบนะครับเพราะว่าสินค้ามีจำกัดมาก ผมวิ่งดีกว่ามันไม่ทันครับ
โอ้ยสัตว์เอ้ยเหนื่อยนะ
อายเขาครับ อาย บอกว่า ย่อมาทันเวลา
ว่าแล้วนายไม่ถ่ายรูป
อะไรตลอดเลยอ่ะ วันนี้ผมจะช่วยน้ำท่วมอุทกภัยนะครับผม เนี่ย
1 บาทครับ1
โอ้ย
บาทมีค่าครับ
1 บาทขอเยอะชิบหายเลย อ่ะช่วย1 บาท1 บาทก็มีค่าครับ ซื้อลูกอมให้คนประสบภัยน้ำท่วมได้กินกันคนละ1 เม็ดนะครับผม
อายไหมเนี่ย
ตอนนี้เราจะเอาสินค้าเนี่ย เสื้อ All For One ที่เหลือนะจากวันนี้
ไปขายครับ
พรุ่งนี้ผม confirm ได้เลยว่าต้องขายหมดเพราะว่าคนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆครับผม นี่ครับดารา เดี๋ยว พอแล้วถ่ายตลอดเลย